วันหนึ่งเอาให้แกแบบเครียดมากๆยื้อไว้วันหนึ่งเลย พี่
แม่โทรไปอ่ะ
โทรจริงไหมโทรเลย
โทรเลยรถโดนขโมย อ๋อเหรออ๋อเหรอ ไม่ได้ตื่นเต้นให้เป็นไงอ๋อเหรอ
มาแอคอาร์ต
เอส แอลมา
แอค
โอ้โ
อ่า
แอคขี่เลยขี่แบบโชว์เปิดประทุนแบบแอคเลย
ห แอคที ไม่เคยร้อยวันพันปีไม่เคยมาหน้าบริษัทผมจอดหน้าบริษัทด้วย
อ่า โอ้
อุ้ยจอดปุ๊บ
เดินเข้ามากินกาแฟ
รถเท่
เออ บริษัทผมกับบริษัทเขาใกล้กันเว้ย
ใกล้ใกล้ใกล้
อ่าอ่า
แกไปจอดบริษัทแกปึ้งเสร็จปั๊บแกก็ขึ้นไปประชุม พอประชุมเสร็จลงมาอีกที
รถหาย
เบนซ์หาย
อ้าว
โอ้ย หน้าเดือนสองนี้รถไปไหนเนี่ย
หน้าเหลือแค่นี้หน้าเหลือแค่นี้เลย
หน้านี่นี่นี่เยอะไปเยอะไปเยอะไปเลยนี่
นี่เหลือแค่นี้เลย แล้วหมดน่ะภาพหมด
แล้วแล้วแล้วบุรุษสว่างอะ
โอ้
รถไปไหนเนี่ย
หน้าเขาแบบ
พูดแบบสุภาพแล้วนะ
จอดอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เลนรถบ้านเนี่ยเด็กเขานี่มาเลย
เออ
พี่ติ๊กแล้วพี่ติ๊กไม่สงสัยเหรอว่าเขาอาจจะ
ไม่ส่ง
ไม่มีไม่ได้สงสัยหรอก
คือเอาไปปั๊บเราเอากุญแจสำรองมาอยู่แล้วเพราะเบนซ์นี่ยังไงก็แล้วแต่มีกุญแจสำรองปั๊บเสร็จพี่ติ๊กไม่ใช่แค่นั้นคือในเราเราได้ยินในเสียงไวเลสอะในคนข้างๆเขาติดไวเลสว่าจะเอาเงินที่ไหนใช้ว่าสามล้านห้าเนี่ย
อ่า
รถคนอื่นด้วยแล้วบดอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบหน้านี่เครียดมากเลย
โอ้เครียดเลยอ่ะพี่ตุ๊กเขาเน้นด้วยนะรถพี่ไม่มีประกันนะรถพี่ไม่มีประกันนะ
แล้วเราเราดักไว้เลยว่ายังไงแล้วแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณติ๊กกลิ่นสีต้องโทรหาเพื่อนที่เป็นตำรวจคนนี้แน่นอน
อ่าว่า
ฮะ
คือเราคุยกับเขาบอกพี่
ดักทางไว้แล้วเพราะเขาสนิทกันมากอ่า
ยื้อยื้อไว้วันหนึ่งยื้อไว้วันหนึ่งเอาให้แกแบบเครียดมากๆยื้อไว้วันหนึ่งเลย พี่
แม่โทรไปอ่ะ
โทรจริงไหมโทรเลย
โทรเลย รถโดนขโมย อ๋อเหรออ๋อเหรอ ไม่ได้ตื่นเต้นให้เป็นไงอ๋อเหรอไม่เป็นไรติ๊ก เดี๋ยวตามให้
อ่า
ได้เรื่องไงเดี๋ยวโทรบอก
เออ
<laughs> เนี่ย
แล้วก็โทรโทรกลับมาปุ๊บแต่พี่พี่ติ๊กอ่ะจะโทรไปหาเขา เยอะมาก
ถี่มาก
ทีเอ้ยเจอยังเจอยังเจอยังจนเขาอะโทรมาหาบอกว่าไอ้หอยเฉลยเลยดีกว่าตอนนี้อยู่ไม่เป็นสุขแล้ว
กังวล
เออ
โทรเลยอ่ะโทรโทรโทรนะพี่นะโทรโทรปุ๊บเสร็จปั๊บเขาก็โทรไปหาพี่ติ๊กบอกว่าเฮ้ยเจอรถแล้วเว้ย
เจอแล้ว
อ่า
อ้าว
ขับรถมาเส้นนี้แล้วกัน
เออ
ขับรถเส้นนี้ได้ไงวะ
เออ
ก็รู้ในใจ ขับรถเจอมันอยู่เส้นนี้เหรอนึกในใจไม่เป็นไรลูกน้องที่บริษัทเพื่อนเปิ้ลนาคอน
พี่แฉะพี่แฉะ
แฉะนักขึ้นในรถกล้องอยู่นี่
ตอนแรกไม่รู้หน้านี่เสียเลยเราแอบซ่อนกล้องไว้
หน้านี่แบบขับไปปั๊บเจอเบนซ์ละเห็นแล้วอ้าวเบนซ์เจอเรียบร้อยแล้วบอกแฉะตามเลยตามเลยมนุษย์สวาททุกคำ
ไม่เห็นไม่เห็นกล้องคือเห็นกล้องแต่จังหวะจังหวะเทพเขาคือนอกจากแสดงในชีวิตจริงแล้วชีวิตตรงเนี้ย
เขาเหมือนกัน
คือ คือเขาปุ๊บหน้าเขาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมหน้าเขาอยู่เนี้ยเขาขับไปตรงเทพลีลาออกลำรามคำแหงไปแล้วก็จังหวะคือกำลังพูดอยู่เท่านั้นแหละรถอะรถเบนซ์อะ ที่เราขโมยไปอะขับผ่านเงี้ยปุ๊บ
แต่ มอง
เฮ้ยรถ
โคตรฮาเลย
โคตรมันคือจังหวะจังหวะเทะมากคือรถมือ รถ
แล้วมึงเชื่อไหม
ไอ้แช่ทำตาม
คน คนที่มันหมดหมดความหวังเหมือนกับแบบซวยแล้วชีวิตไม่เหลืออะไรแล้วเหมือนเจอสิ่งแบบโอ้โหพิเศษสำหรับ ตามไปรถเหมือนในหนังเลยคนนี้ก็บี้กันบี้กันแล้วก็ไอ้แขกก็ตามไอ้แขกก็รุ่นน้องนี่ เขาก็ขับรถไปตรงตรง
แล้วแฉะรู้ไหมแฉะ
ลำลูกกา
ลำลูกกา
รู้รู้
รู้เรื่องป่ะ
รู้รู้เขารู้กันหมด
ทุกคน
อ๋อรู้หมด
มีไม่รู้อยู่คนเดียว
เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวแฉะไปตบเขาอีก
ไม่แล้วครับนี่ปุ๊บพอพอพอรถใกล้ๆแล้วปุ๊บจอดรถเบนซ์จอดปุ๊บ
มันมาก
มันติดไงมันติดไงไอ้นี่รถพี่แฉก็ทึบจอดตูดพี่ติ๊กอ่ะเชื่อไหมด้วยความแบบอยากได้รถคืนแกเปิดรถเข้าไป
ไม่กูจริงๆงี้ รถเนี่ยมันจะทิ้งโค้งอย่างงี้แล้วรถมันจอด พี่ปั๊บ เดี๋ยววัดเลย
เออ
เดี๋ยววัด
อุ้ย
เดินลง
ลูกน้องพี่ลูกน้องพี่ตะโกนพี่ระวังนะมันมีปืน
เปิดประตูก่อนเปิดประตู
เฮ้ย อุ้ยแต๋วอะแต๋วอะ
เดี๋ยวกำลังพี่ระวังนะรถมันมีปืนโอ้ยตาย
ขับรถสภาพสภาพไม่เหลือพระเทพบุตรเลย
ขับไปขับไปปุ๊บ
โอ้โหสงสารนะ
ไอ้ทางนั้นไม่ทางตัน
ทางตันไปไม่ได้แล้ว
จอดปุ๊บไอ้ ยกมือไหว้ ไอ้เปิ้ลยกมือไหว้พี่ พี่บอกไอ้ไม่ต้องไหว้
รู้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวไปเจอโรงพักไม่เจอเลย วังทองหลาง
อืม
พี่ไปแจ้งความ ใช่แจ้งความครับไปแจ้งความ
ไม่ แล้วเราอ่ะเราโทรอ่ะพี่ติ๊กพยายามจะกับพี่ติ๊กขอโทษมันเล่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 นกัน
พี่ครับ สารวัตรมีคนขโมยรถชื่อเปิ้ลนาคอนลงเลย ลงเลยไม่ยอมไม่ยอมสักพักแกโทรมาปิดเครื่อง
ใช่ ปิดอยู่คืนนึงปิดอยู่คืนเงียบไปเงียบไปแบบเราโทรแบบไปตามที่บ้านไม่ก็ไม่อยู่
วางแผน ไม่ยอมเอาละได้เรื่อง เพื่อนไปผู้กำกับเอ้ยเป็นผู้กำกับหนึ่งเก้าหนึ่งก็วางแผน วางแผนว่า เดี๋ยวให้หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยมาตามมัน ว่ามีเรื่องเรื่องเรื่องอะไรวะ
ขโมยรถ
ขโมยรถ ไอ้นี่เขา
อยู่อยู่ออฟฟิศตอนบ่ายๆเลยนั่งกันอยู่ครบเลย
ทำไมเจอ ไปตั้งกล้องไว้นี่ผู้กำกับอยู่นี่ตั้งกล้องไว้นี่
เอาบ้าง
อยู่ข้างห้องอยู่ข้างห้องผู้กำกับเขาบอกเลยว่าพวกคุณคุณทำอะไรเรื่องนี้ได้ไงคุณรู้ไหมว่าคุณทำอย่างเงี้ย เวลาตำรวจเขาได้รายงานใหม่เนี่ยเขาเดือดร้อนเขาเกิดปะทะขึ้นมาแล้วจะเกิดเรื่องไง